สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้สาวเข่งกะ มีข่าวดีเนาะพี่น้องก็คือ FC ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งเงินมาให้สาวเข่ง500 บาทเนาะมาซื้อ ข้าวปุ้นซื้อปลานิลเนาะพี่น้องเมื่อ อันสู่พ่อแม่กินนั่นแหละเนาะพี่น้องอันเพิ่นก็ได้โอนเงินมาแล้วเราก็เอาแล้วเรียบร้อยเนาะ <laughs> ได้อัน 230,000เนาะเราก็สิเข้าไปเลาะในตลาดพี่น้องว่าสิได้หยังแหน่เนาะเงินเพิ่น500 บาทเนาะไปเบิ่งไปชมกันเนาะ มื้อนี้ของก็แพง สาวเข่งก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหายพยาธิโรคาให้ เฮงๆรวยๆเนาะไป เขาก็สิซื้อปลานิลกับข้าวปุ้นเอา2หรือ3โลดีสาวไก่
เอาไปสองก็พอ
ใช่ ปลากันโลละ30 32เนาะ เอาปลา แม่ 35,000เด้อนี่ ฝากเงินทอน5,000เนาะ ทางฮ่องกง
เอานะไหม คือบ่มีผักบัว คือบ่มีผักบัว
มันสิกินผักบัว ว่าจะโคทงให้หมูห่านอื่น
มาทางนี้ เอ้า
ข้าวปุ้นอีก2 โลเนาะโลละ9โลละ9,000
ถ้าขึ้นฮอดเก้าแล้วนะแปดนะ
แปด แปด แปดหรือแปดแปด2 ชั่วโมง จัดไปอีก จะเป็น230,000เนาะมาทาเบิ่งมันสิเหลือเท่าใด
ทรงผม
เฮ้ย ทำกิน 2 โล ปลานิลโลหนึ่งที่เหลือก็ยังแต่ผักแล้วเราก็จะหาซื้อผัก ไปทางไหน เบิ่งผัก มันมีป่นเลยไก่
ผักเสริมมันนี่บ่ อยากได้อยู่ได้ผักเสริมบ่มีป่น
ใส่เจ้าของเราไปใส่ไปเบิ่งทางอื่น
ก้างปลาปักก็ได้
อันนี้ก็งามนะ
งามได้นี่น่ะเอ้านี่น่ะ
ให้พระเจ้าแล้วเด้
เคยได้ยินเสียงตู้
จะเย็นเลยวันนี้ได้กิน เลย พี่น้องลืมซื้อหมักนาวหาเรื่อยนะไปหาเลือกเอาคือเก่า
มาละ5,000มัน
งามอันนี้พี่น้องผักเสริม
อุ๊ย เล็บ
เอา5,000ติเอา3,000ขายบ่
3,000มันจะขายไปได้ลูก
มาเท่าไหร่นี่
เอา5,000นั่นเนาะ5,000ลูก
เออ อันนี้เด้
2,000
หมัด2,000บ่
เออพอพีช2,500เด้อ
เอาบ่เลย
เท่าไหร่นะเนาะ5,000
5,000
บ่เอาบ่พักแบบนี้
จัดบ่ฮู้ อายเฮาได้นี่ โตเอาซีนอยู่บ่
บ่บ่ได้กินซีนเลย
เจ้าก็เอา5,000บ่
เนี่ยเอานั่นน่ะ
นี่คิดต่างหาก
คนละอันบ่นี่
แม่น
เท่าใดนี่10,000พี่น้อง
โน่มาเมาบ่ถูก
เออ
มาเมาตลาดเนาะ
เจ้าเอาบ่ผักเสริม
มาเมาตลาดไปกินกะลาบชีน
ฮะ
ฮะ
ผักเสริมจะเอาบ่
บ่เอาเท่านั้นล่ะ
ตัวนี้ฮะของไผตัวนี้
ของเฮา
พอดีเป็น10
เออ
ไผเออ
เนี่ยโทรของเชิญมาเอาให้แด
ไม่มันเอาไปพอแหง
มันมาแหละ
ลูกเรามาเอาก็ชิว่าลูกมัน
ลุงกลมมาเอา
เออ
มาเลยก็ดีเลย
เงินเจ้าไปซาวเนาะ
ไปเอาหยังอีกมักนาวบ่
นี่เป็นเท่าไหร่เลย
ยันว่ามันบ่ได้มาเอา
มาเอาเลยจ้ามันมาได้ใช้ผักเสริม
35 45
อัน
45
เป็นแสนเลย
ที่ผักเงินไว้ร้านนี่จ้าคนละให้
60 ยังบ่ฮอดแสนบ่
60แล้ว60จาก61 62
เตะ
มีผักหอมป้อมมายังไม่ได้เอาจริง
จักเล็กอยู่วันน้ำนางร้อยจังหวัด
เราก็จะมาเลือกเอามะนาวเด้อ
นี่จะเอาก็5,000 5,000ได้จักหน่วย ฮะ
หาหน่วยนะ
เย็ด
ทั้งตัวเน่าเบิดบ่ มื้ออื่นน่ะได้ บ่อันมื้อเช้านี่น่ะ ย่างเช้า
โอเค เอ้ยซื้อผักนี่กำใจ มักนาวกับผัก เอ้ย อย่างละห้าเนาะพอดีเป็น10
มักถั่วหาบ่ เอาให้แน่
พอดีเป็น70บาท
เออมักถั่วนี่คือสิแซ่บ
ทางบ่มีหรอกจ้ะ
ในถั่วดินเดี๋ยวบ่ได้เอาบ่ ในถั่วดิน
นี่5,000นะ เอาซองทงพอพี่น้องพอดีเป็น
10
19,000ใส่ง่ายเลยเลย
ทงเก้านะนี่นะ ทงใหญ่ทงเท่าใดนะ
เป็นอะไรเบิดตัวนี้แหละเนาะ
เบิดละ
ซื้อผักสลัดเพิ่มอีกกำหนึ่ง
ขนมเด้
ถามได้เด้อซื้อได้ซอยค่ะ
เจ้าเราไป
เอาหยังเนาะ
กำเท่าไร
ต้องกำหา น้องกำหาพัน คุณเป่าได้แล้ว
มันสิบหลายกว่าบ่
บ่หลายดอก
5,000ปะเบิดแบบนี้
ขนมเด้
นี่จ้ะ ซื้อปั๊ม ไปซื้อนั่นเลยเท่าไหร่ ตอนนี้เสาเข่งก็มาฮอนเฮือนแล้วพี่น้อง นี่เนาะอันนี้เป็นผักกับมังนาวพี่น้อง ปลานิลเนาะแล้วก็ขนมใส่บาตรเด้อพี่น้องอันนี้ก็น้ำหวานเนาะ3 ถุง 20เนาะพี่น้อง เสาเข่งก็ซื้อมาไว้ใส่กระโตกน้ำเนาะนี่ก็เป็นผักพวกน้ำตาลมักถั่วดินเนาะ แล้วก็อันนี้ข้าวปุ้น2 โลพี่น้องนี่ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเงินที่เหลือเนาะเหลือ70,000เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีนะอีนางสบายดีก่อน ดีก่อนในไว้คันอยากสบายดี สบายดีป้าลุงดูนุ่งเสื้อ <laughs> ไว้ใส่บาตรอันนี้ โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี